สวัสดี people ชาว Sea of Thieves ทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมีอะไรดีๆจะมาบอกสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Sea of Thieves ดีๆสักร้านนะครับ ผมแนะนำร้าน Point Sender เลยนะครับ ที่นี่เขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลือกมากมายหลากหลายราคานะครับ เติมเร็วแล้วก็ได้ชัวร์ด้วย ลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับ
พี่เจองานละเอียด
เชี่ยมันเช็คมันเช็ค เสาหน้าไป เสาหลังไปไม่ไป
เหี้ย
ไป
พี่พี่พี่หันมาดูผมอยู่ใช่ไหมบ้าง
ตายหนึ่ง
สวยพี่แม่งมันสนใจผมไอ้สัตว์
ตายสอง อยู่ที่ไอ้นี่แล้วแหละว่าจะเห็นเงือกแล้วเปล่า อุ๊ย
หนึ่งทีมาเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ต้า ขึ้นมาแล้ว เชี่ยมันรู้เนี่ยมันเช็ค
งานละเอียดเหรอพี่เจองานละเอียด
เชี่ยมันเช็คมันเช็ค
อย่าเงยอย่าเงยมึงอย่าเงยก็พอ
ไม่เงยเฮ้ยมันเงยว่ะมันเงย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยแล้ว
มันใช้ตรงกลางพี่มันกระโดดอยู่ตรงกลางมันไม่เห็นดีเราย้ายจุด
โอ้ยโอ้ยลงไปแล้วโอ้โห
เฮีย โอ้
โคตรลุ้น
ดีนะที่เราย้ายจุดพี่
เออถ้าเรานอนอยู่จุดเดิมมันเห็นแน่ๆอ่ะ
แม่งกระโดดดูตรงกลางอะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนมันพยายามพิมพ์หาเราอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
ถ้าบอลทุบเราตกน้ำไหมเนี่ยพี่
รออะไรอ่ะ
ถ้าบอลทุบเราต้องย้ายจุดยืนแป๊บนึง
คือจังหวะบอสเกิดมันไม่มีใครไปล่อไงแม่งเลยเดินมาหาเรา เฮ้ยกำลังกำลังกำลังมันกำลังล่อไปตรงเขตปืนใหญ่มัน เออนั่นแหละดี
ผมอยากขยับนิดนึงว่ะ
อุ้ย เกือบไปแล้ว เป็นงานเนี่ยมันเช็คจุดเช็คอะไร
เฮีย มันเช็คจุดตรงที่แบบว่าจุด
บอส บอสมันยังไม่น็อกเลยไม่ใช่หรอ
ยังยัง
นิ่งๆเลย
เฮียผมเจอริปเปอร์สี่กับริปเปอร์สามวนยิงกัน <laughs> มีแต่เซิร์ฟน่าเล่นนะวันเนี้ย
เออต้องเอาหน่อยละ
แม่งติดไฟติดไฟมองไม่เห็น ตอนนี้แหละ ไอ้เฮียกูทำมาม่าหก หมากลัวไปแดกแล้ว เชียวเออหมากินมาม่า
มันจะยิงแล้ว
มันก็กินนะบางตัว
เฮ้ยกระโหลกมันหยิบกระโหลกในในนี่ไปเว้ย ดี
อืมผมว่าแผนแบบที่พี่บอกแล้วนะเพราะตอนนี้มันระแวงแล้วอาจจะยิงกันพาวทิ้ง
ใช่พี่ว่ามันเช็คกันแน่เมื่อกี้
ไม่ใช่ปัญหานะพี่
เฮ้ยไอชุดดำมา ต้า
ไม่ให้สุดดำเช็คเหรอไม่ให้หัวจบมาเช็คเหรอ
เออ ชัดเลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วว่ะ มึงเช็คไปแล้วไม่ใช่เหรอมันเห็นเงือก
พี่ เก็บของมา
เชี่ยละ
ไม่มีดูอะไรตั้งหนาเฮ้ยมันพัดพัดพามันไปเถอะ
มันจะบันเดอร์ เชี่ยเอ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์
เฟรมเอาเรือออกมาไหมเราฆ่าบอสเองก็ได้
พี่เรือออกมาเรือออกมาพี่มันยิงผมใช่ไหม
ไป
อยู่ไหนอะ
ออกแล้วกำลังไปกำลังดิ่ง
ผมตายพี่นัดหนึ่งแล้วนะมันนัดหนึ่งแล้ว
อยู่ไหน
ใกล้ๆศพผม ได้ไหมจบได้ปะ
ไม่ตาย มันตายมันตายชุบได้ชุบได้ เอาเรือมาเลยเฟรม
พี่เห็นกันพาวตรงไหนนะที่พี่บอกอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนินข้างหน้าเนี่ยนิดเดียวเอง
โอเค ให้หัวโจกมันตายแล้วไปบอดเรือมันก่อนดีกว่าพี่
กำลังไปแบบ
จมเรือแม่งเลย
ไปแบบตีนผี
เดี๋ยวพี่เอาระเบิดไปเอง เฮ้ยมันเปิดใบแล้ว
ตรงกลางเรือออกพี่ ผมขึ้นได้ โอ้โห
เสาหัก
ไม่วางของกัดสมอพี่
เสาหักแล้วเสาหักแล้ว พี่ยิงดอกสมอให้ไหม
ไม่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  ตายหนึ่งนี่ผมตายว่ะ
สวย
ไอตัวหัวโจกตายพี่
อะไร
เรือเราไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกล
ฟัก
ไอช่องแซมก็ไปลุ้นนี่ด้วยนะลุ้นแต้ม ช่องที่แจกใบเรือลอร์ดการ์เดียน
นี่อยู่ไม่อยู่แซมอ่ะ
ลุ้นแต้มช่องโรบิน
แต่แบบ
เออ
แม่งมา stream ตอนกู ทำงานเลย
<laughs> ใช้ทีวีเวอร์เด็
ตาย
เปิดคอมทิ้งไว้ปะล่ะ
อืม
ถ้าเปิดคอมทิ้งไว้ก็ใช้รีโมทจากโทรศัพท์
ไอสัตว์เอ้ยมึงมารู้มากเหี้ยอะไรเนี้ย
เนี่ย ไอแซมอะมันมานั่งดูนะเว้ย
โอ้ตายว่ะมันดักบอด
ไม่เป็นไรพี่เรือเราใกล้แล้ว
โอเคดี
คือเมื่อกี้ผมได้เล่น double gun อะถ้าได้เล่น double gun เออได้เล่นมา เล่นดาบพกไงเป็นเทียบเวิร์บ
<laughs>
ท่านศาสดา
กระสุนหมดแล้วด้วยเมื่อกี้ ไม่ได้ reload เลย
เรืออาเทนานาริปเปอร์ พอร์ตเดิม
เข้าวิถียัง ได้เวลาแบบบวกแบบเต็มระบบ
เฮ้ย ผมต้องหักขวาก่อน กลางไป
เราย้อนลม
เออ มาหันหน้าหาเราปะวะใช่
มาดิ
แล้วทำไมมันไม่ตรวจดูอีก tower หนึ่งวะ มันเป็นเพราะว่าไอ้ผีนั่นไม่มา tower นั้นแหละ
ใช่ แคนนอนมึงยิงสู้กูเหรอเพื่อน โดนทุกเม็ดนะ โดนเสาหน้า ก็ได้ปาตา
ใช่แต่เอ้ยผมตก
หนึ่งลู
ผมตกกับพี่โดนมันเตอร์เซนตก
เฟรมบีบซ้ายไปเลย
ผมเยอะผมเยอะ ผมเริ่มคอนเทนต์
แม่งดักบอร์ดอยู่แหละพี่เมื่อกี้แต่แบบมันยังไม่ได้ reload กระสุน
รูเยอะรูมันเยอะรูมันเยอะพี่ยิงโดนยับยับ
เดี๋ยวผมซ่อมให้ก่อนเดี๋ยวเราอ่ะ
รูมันเยอะมากอะ
หน้าหน้าโดนหน้าโดนหลังโดน โดนโดนหมดเลยโดนหมดเลย
ผมไปบอร์ด ไม่ไม่หน้าไม่โดนเอ้ยหน้าโดนไม่หว่า
โดนหมดแล้ว วนไหม
พี่จะบอร์ดคือปะ
เดี๋ยวตาสาวมันก่อน
กูโลก
มันซ่อมเสา
แต่จริงผมวนได้นะ
อุ้ยผมโดนดักบอร์ด
งั้นงั้นวนก่อนดีกว่าวนยิงงั้น
เดี๋ยวสไปรัล
มันซ่อมเสร็จแล้วนะเสาอะ
เดี๋ยวเอาเอาเชนแป๊บนึง
เปิดเปิดเปิดใบหน้าไว้งั้นแหละ
เสาหน้าไป เสาหลังไปไม่ไป
เหี้ย
ไป
รอดแล้วกู
เสาไปหมดเสาไปหมด
โอเค ผมกำลังเกิด ดันเกมอยู่
พี่ยิงยกคุณใหญ่ไป หุบปากไอ้สัตว์ เปรมมันมันเร็วไปป่ะเรือ มันเร็วไปนะ
เก็บไปหน้าผมเก็บไปหน้า
มันคือคือมันหันมันหันสู้พี่ผมไม่อยากผมไม่อยากให้มันยิง
พี่ยกปืนไปแล้วเสาหลังไป นิดนึง
ผมอยากไปเข้าหน้าหรือเข้าตูด
เข้าตูดเลย
ตามหลังไปแล้ว
ขอไหลไปขอไหลไป
สวย
เอาเอาหลังไปแล้วเหรอหายแล้วเรือครับ
ตาไปบอกเดี๋ยวพี่ยิงกระสุนเขียวให้
หนึ่งไอ้รอดหนึ่งไอ้รอดหนึ่ง พี่พี่ไปบอกเลยรอดหนึ่งแล้ว
พี่ยิงเดี๋ยวพี่ยิงหลับให้ เฟรมดูเรือนะพี่ไปแล้ว
รอดพี่
หลับแล้วหลับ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 แล้วหลับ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  มันชุบมันชุบมันชุบแต่มันหลับมันหลับมันหลับทั้งลำ
ตายหนึ่ง
anchor ได้ anchor
ไอ้เพิ่มไม่ได้พี่มันดันสมอ ตายสอง ไอ้หัวโจกตายแล้ว
มันชุบมันชุบมันชุบแต่มันหลับมันหลับมันหลับทั้งลำ
ตายหนึ่ง
anchor ได้ anchor
ไอ้เพิ่มไม่ได้พี่มันดันสมอ ตายสองไอ้หัวโจกตายแล้ว
ลงลงลงมันลง
โอเคผมผมผมไอ้ไอ้เพิ่ม
โดน
เพิ่มไอ้เพิ่มไอ้เพิ่ม
ตาจะยืนนิ่งดิ ยืนนิ่งไหมอะ มันลงน้ำมันลงน้ำ
มันยิงว่าวตาย
จม
จม
นั่นนั่นเรือเราใช่ไหมนะ
ใช่ ตอนเหนือ
แบ็คเพิลอะ
ตอนเหนือไง
เฮ้ยลำนี้ไม่ใช่ไอ้ลำนี้ไม่ใช่มาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาแล้วเพื่อน
ผมอยู่เรือผมอยู่เรือ พี่ใช้ป้อมเกาะ
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
supply ไปไหนอะวาง supply ไม่ทันแล้วกูหยิบอะไรมาเนี่ยโหกูจะหยิบ chain เมื่อกี้
พัก ขอพักขับเรือมาคนหนึ่งก็ได้เอาไว้ยิงปืนใหญ่
มันออกเรือมาจนได้เฮ้ยเฮียแรงหนาวเนี่ย
มันดีดมันดีดคนมาบอด
นี่ดูดิชื่อคุณคุ้นเปล่าไอ้เหี้ยนั่นหรือเปล่า
<laughs> ไอชื่อเว้นเว้นวรรคก็เยอะเหรอ
อ๋อไปไป
เออ
มันชื่อแซปพายแซปไฟแปดสามสองหนึ่ง
supply เบสอ่ะเฮ้ยสัตว์เอ้ย
แปดสามเจ็ดสอง
ตายหนึ่งเหรอเมื่อกี้
เอ้ยเรือผีขึ้นเหรอ
ผมยิงซีซัวไม่ได้วะเดี๋ยวผมวนรอบเกาะให้
เปิดเรือผีขึ้นเลย
รอตรงนั้นแหละ
เรือผีขึ้นมัน
เรือผีขึ้นมันเรือผีขึ้นมัน
เนี่ย
ไว้ไว้ไว้โอเคโอเคทางนี้โอเค
กูกลับเรือแล้วงั้น กำลังจะหาสมบัติไอ้นี่ สุดท้ายมันตัดสินใจเปิดใบมาวะ
เดี๋ยวผมวนรอบเกาะให้พี่เตรียมขึ้นหรือไม่ก็อยู่เรือก็ได้แล้วแต่
ได้ได้
แต่ผมขับรอให้น่าจะดีกว่า
อือฮึ โอ้โหเฮียเก็บไม้เถอะไอ้เฮียไม้มึงจอยลอยกันมา <laughs> ไม่มีเฮียอะไรเลย
เฟรมกลับมาแล้วเหรอ
อ่า จากเนี่ยผมกำลังจะกลับ
มันจะมันวนอยู่มันวนอยู่ ไอใบนี้คือยิงขายขายกะโหลกสตองโฮวิญญาณครบห้าสิบนะ ไม่เบาไม่เบา พี่ขึ้นก่อนนะไอ้น้อง
โอ้ชิบหาย supply เรา
ใช่เคลียร์ผีให้ด้วย
โอ้มา
เกียร์อะไรนะ
เคลียร์ป้อม
โอ้โห
พี่รถตอนใต้ของใครอะ
แค่ของเรา
หืมมีอีกเหรอ
มีลำอื่นโอ้โห
อ๋อตาตาป่ะดูดิ
ก็เชี่ยมีอีกลำนึง
ฮะ
ตอนใต้เห็นปะ Discovery
Discovery มันจอดอยู่นานแล้วนะมันขยับยังอ่ะ
มันแล่นแล้วเนี่ยมันแล่นแล้วเนี่ยมันมาหาเรา
อ๋อแสดงว่าไอ้เฮียนี่มัน
ไอ้
แล้วเนี่ย
บิ๊กสี่ลำแล้วนะ
เหี้ยบิ๊กซีเลยเออว่ะ
กลับมาหาก่อนได้ไหม
ได้
นี่พี่วนรอบเกาะอยู่ตอนนี้
พี่เอา เอา storage ขึ้นเรือก็ได้เดี๋ยวนะมันมาป่าวะ
เอาดิมามามา
อยู่ตรงไหน
มันไม่มามั้ง
ออกซ้ายมา storage อยู่ตรงนี้ แม่นมาก
พี่พี่ป้อมเกาะป้อมเกาะตอนนี้เลย
กูป้อมเกาะกูป้อมเกาะอยู่
เฟรมเฟรมเก็บไว้เลี้ยว ดึงฮาปูนก็ได้ ฮาปูนขวา
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่จมปะ
ขวาหรือซ้าย
อ๋อนั่นไง
ไม่จมขวา
ขวาหรือซ้ายขวาเหรอ
ขวาดิถ้าถ้าซ้ายเราไปเสิร์ฟมันนะ เราจุกเราจุกมันตามหลังเราพี่แจ็คยิงฟรี
ไปนะ
ใจเย็นใจเย็น เก็บเก็บเลยเก็บเลย
เสาหลังหัก เฮ้ยเสาหน้าเสาหน้าเสาหน้าหัก
มันแลมก่อน มันล้อมมันแลมก่อนแน่เฟรมยิงผู้ใหญ่เก็บไว้เก็บเลย
หักหักหมดหักหมดหักหมด หักหมดหักหมดหักหมดขอย้ำ
เฮ้ยเฮ้ยมันสวนมันสวน
ตายหนึ่งไม่ตายไม่ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรผมต่อ
ตาย เอาไอ้ทุนเอาไอ้ทุนเพื่อน
พี่บอดพี่บอด
มาละพี่มาละพี่มาบอดพี่มาบอด เรือมันขยับไม่หยุดเลย
เฟรมไป
เดี๋ยวของกินก่อน
อุ้ยเฉียดหัว
โหลดไม่ไป ลูกโหลดไม่ไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวบนเรือเหลือคนเดียวกูตาย มันเกิดอีกคนนึง คนแรกที่กูฆ่าเกิดแล้ว มีสองคนบนเรือ น่าจะชุบปะ ชุบนะน่าจะชุบนะ
ลองไป
อะไรคมๆจ้า มันชุบอยู่ครบสาม
เฟรมพี่ยิงผมปะ
ต้องต่ำกว่านี้พี่
มาละ main cannon กลับมาละ เดี๋ยวพี่จัดการให้น้องเรื่องนวดเรือเนี่ย
งั้นผมไปบอด
พี่ถนัดนักแล ไปเลยไปเลยกูอยู่เรือคนเดียวได้เรือสามอะ
ก็ตามมาละ ผมขึ้นเลย เจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง พี่ต้องโดดพี่ต้องโดด
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โหเฮียเอ้ยตาย
เรือใครเป็นเรือใครวะเนี่ย ไอ้ต้าแรมเหรอ ดูหนึ่งเม็ด
กลับดีกว่า
สองเม็ด
สมองเป็นโคเมดว่ะลงลงแล้วสมองลงแล้ว มันเพิ่งดับมันจะเพิ่งดับไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยต้า
โดนได้ไงวะ
ไอ้เชี่ยต้าดับเครื่องชน โดนเยอะโดนเยอะ เรือมันโดนเยอะอ่ะ
พ่อหรือมอ
เฮ้ย จมไหม
ใช่ละแย่มากตอนนี้เรือมันแย่มาก
จม
มันดึงเสามันมันดึงเสาอยู่อะตอนผมไป
จมแล้ว
จม
เหมือนชื่อชื่อเหมือนสเมิร์ฟเลยอะ
เฮ้ยต้า เชี่ย
มันมีคนหนึ่งอะชื่อบัคทีวีทีอะ
ใช่ใช่แล้วก็มีอะไรวะ ไออะไรวะเดี๋ยวนะกูดูชื่อไม่ทัน
ไป
ผมไม่เอาผมไม่เอา
นี่มันลากเรามาโซนภูเขาไฟเหรอ
อืม
หักขวาหักขวาเอาลมเอาลมส่ง
ตรงเสายาวๆอะ
หักซ้ายหักซ้ายมันหักซ้าย
อ๋อซ้ายเหรอมาลมย้อนอีก
ใช่ใช่มันหักซ้าย
ยิงได้หนึ่งชุดนะเนี่ยแต่มันเม็ดเดียวเสาไม่หักอ่ะ
งั้นงั้นผมงั้นผมตรงไว้ก่อนนะ
ใช่ไม่เดียวสองไม่หักเราไปดีบดีบไปบอลสองคนดีกว่าไหมไม่ต้องตรงไปก่อน
ตรงไว้ก่อน ได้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  ดรอปสมอได้เพราะว่าผมก็ยิงต่อได้ ให้ดรอปสมอได้
ต้ามันทำท่าจะดักบอดนะ
บอกไปไกลก็ได้ ใช่มาดักบอดซ้าย ดักบอดสองคนพี่ผมสไนโดนเม็ดนึง
Ты охуел, что ли, алло? <laughs> Попал в меня еще.
พี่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 หันดูผมอยู่คือได้ปะ
ตายหนึ่ง
สวยพี่แม่งมันแบบสนใจผมไอ้สัตว์
ตายสอง
สวย
จบแล้วเฮียนิ่มเลยวะเจอบอท
พี่กี้เมื่อกี้เนี้ย มันมันหัวเราะใส่ผมเลยพี่แม่งแบบ are you kidding แล้วโอ้อะไรเงี้ย
โอ้
แล้วมันก็หัวเราะ
อืม
ไอ้สัตว์มันแบบเหมือนหัวเราะแบบว่าประมาณว่าผมบอดพลาดอ่ะ
หัวเราะเหรอหัวเราะน้องกูเหรอ หัวเราะน้องกูเหรอ
ไอ้เหี้ยไงไอ้สัตว์โดน
มันโดนบอทคู่กู้โลกไปดิ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโดนสัตว์
ตัดเสาก่อนเฟรมตัดเสาก่อน สวย
เฟรมเฟรมหมุนหมุนเดี๋ยวยิงแคนนอนให้
ผมวนอยู่ผมวน วนอยู่วนอยู่วนอยู่ วน
ผมยิงแคนนอนอยู่ที่เรือ ผมว่าไทเดนจะบอดนะ
มันโดดลงน้ำทำไมอ่ะ
พี่เช็คกระสุนเรือมันด้วยนะถ้าข้ามอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยหินแหลก
พี่พี่มันดักอยู่ท้ายเรือพี่ระวังนะตีนที่เรือ ตายตายเจอไทเดนก๊อตไปดีสัตว์
เอ้ยเมียเมียมันอยู่ในน้ำเมียมันอยู่ในน้ำ เมียตายเมียตาย
Are you kidding? Hello? Are you kidding? Hello?
<laughs>
G G.
โอ้ยยิงเลยหมดเลย
ไม่ต้องมีล้อเฟรมมาจึงจมละนี่รูรูกระสุนอยู่
ไปก่อน
น่ะมันใส่ไม้ขาวด้วย
ที่นี่มันมีเนื้อคาเคนที่อาหารอาหารอาหารรีเฟรมเฟรมมาเฟรมมา
ใช่
หลังมึงเกิด
โอ้เรือจมแล้ว
แต่ผมจะไปทันไหมเนี่ย
ตายตาย
ที่ระวังดาบ โดนโดนโลโลโล
bro
Stop, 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 окей, stop, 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 окей, стоп.
Are you kidding? Hello? Are you kidding? Hello?
Блять, да ты долбоёб, что ли? Ну, я говорю, стоп, нахуй.
เฮียถึกจังวะ
ไปซีบะ
Ой, мудак ты, пидор.
ไปซีบะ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 
Пожалуйста, блядь.
เฮียมันด่ายับเลยอ่ะใช่ป่ะ
Пожалуйста, мудак.
เออรอเฮียอะไร
ผมเห็นดอกจันเต็มเลยอ่ะ
มันเริ่มก่อนไหนเฮียสงครามครั้งเนี้ยสงครามปราสาทอ่ะมัน
เออ
น้องกูบอดพลาดแล้วมันเยาะเย้ยแต่กูขึ้นได้ แล้วกูเก็บสองยิงแบบทิกแท็กโท
เห็นกูชุด เห็นกูชุดหนึ่ง